ดีครับไปแล้วครับพี่หลงครับ แม่แรงครับ เฮ้ย โคตรแรง พี่หลงนี่สุดๆเลยอยู่แล้วครับ นี่ครับรถติดคิวเยอะจัดนะครับช่วงนี้ ติดคิวก็พออย่าติดตังกันเลยนะครับ มันจะยาว ให้ไปดูพี่ พี่ๆนะๆเราถ่ายครับแต่หนืดแน่นอนผมคิดว่าใครผ่านตรงนี้ได้ถือว่าจบที่สุดในรุ่นครับผม แต่สำเนียงพี่เขาน่าจะมาโซน โซนไหนไม่รู้ ครับสามยี่นะครับ โอ้ตรงนี้ยังเนิร์ดนะท่านผู้ชม น่าจะเป็นสายแบกในกรุงเทพมาก่อนนะ ดูจากลักษณะแล้ว นะครับใครพร้อมมาโหลด ไอโฟน มันเต็มคลังนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมกำลังลบ ผมอยากได้ จาก iPhone เท่านั้น เอายังไงครับ พี่หลงก็จะมานะ รถไถก็ยังไม่ให้ไปครับ รถไถเขาบอกยังไม่ให้ไปนี่ อย่าใจรอดนั่นนั่นนั่น โอ้มาแล้วครับ โอ้ สบายสบายครับ โอ้ สบายครับ นี่สามหกศูนย์ แหมเรียนแล้วพี่สามหกสะดุดเลยนะ โอ้แปดครับ พื้นล่างมันแข็งนะท่านผู้ชมไม่ติดหรอก นี่ครับลังปล่อยตัวครับ แม่ติดคิวยังก็รอลงอ้อยนะเอ๊ะเขาไปไหนกันเนี่ยมาเนี่ย เขาไปไหนกันมาครับผม นี่ครับเจ้าสองพี แม่มันดังจริงๆนะท่านผู้ชม โอ้คันนี้เครื่องอะไรไม่รู้นะ เค สิบสามแน่นอนเลย แม่แรงขนาดนี้ ผมว่า เค สิบสามนะ โอ้ครับรถกำลังหลั่งไหลลงมาครับยังกับ ตีคิวยังกับรอลงอ้อยครับ อุ้ย คันนี้ เครื่องอะไรเนี่ย โอ้ช่างโยด้วยนะ ป้ายสมุทรปราการนะ แหม หาแกมาครับคันนี้เคยวิ่งงานด้วยกัน เกียร์ตั้นครับ แต่คันนี้แรงครับ พลอยปากบอนี่ เบอร์ต้นๆของโลกนี่ รถที่นี่ไม่ธรรมดากันนะครับ หาเดิมๆจ๋านี่ยากนะท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ดูครับมาเป็นขบวนเลยนะท่านผู้ชม โอ้โอ้ ฟูโซ่ สองสี่ โอ้ฟูโซ่ก็เยอะเหมือนกันครับ นะครับเจ้าออนิวฟิก้ามาแล้วนะ เรารอรอถ่ายคันนี้แหละ ครับ เจ้า All New จีก้าจะเปลี่ยนร่องรอยครับผม โอ้ โอ้โห โอ้โคตรลั่นเลยครับท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยวจะตามครับเดี๋ยวจะตามคันนี้แน่นอน นี่คันนี้ช่วงล่างอีซูเด็กก้านะครับ โอ้ดูครับต่อคิวเรียงกันมาเลยนะครับ อ้าว เอ โอ เก้าเหรอ น่าจะใช่ เอ โอ ครับ นี่สามแปดเนี่ยสบายอยู่แล้วครับ ไปไม่ได้แค่ ยอดยูคาละ นี่ครับ คุ้มผ้าใบนี่ เอ ลั่นกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บเลยครับ เทพจำแรง นาวาบิ๊กไบค์นะ นี่ ทอดสูตรทอดสูตร โอ้นี่ครับเราชอบเลยนะรถติดคิวขนาดนี้ โอ้ติดคิวยังก็รอลงอ้อยนะท่านผู้ชม ผมให้ดูร่องดูรอยเลยครับ บ่แห้งจริงอยู่บ่ได้เด้ เอามาปูนี่น่าจะไม่มีหินเลยนะ สามหก โอ้ ยโส แม่ไม่ค่อยเห็นไอ้หลงทางนู้นนะครับ นี่ครับ สิงห์ทองนะครับ นี่ครับปีนล่องเลยครับปีนล่องโชว์